ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพภาคที่ 5 สงครามร้อยแคว้นบรรยากาศนอกหุบเขาตอนนี้เงียบสนิท ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่ชายหนุ่มเพียงคนเดียวเท่านั้น ชายหนุ่มคู่นี้ยืนอยู่ด้านหลังสุด คนส่วนใหญ่จากเมืองอย่างรู้ถึงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ หลินตงนั้นมีขุมพลังเจ้าห่าวระยะปลายสุด สามารถสังหารศัตรูที่อยู่ในขุมพลังครึ่งก้าวบรรลุระดับเนียนผาได้ทำให้พวกเขาตกใจจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ แค่ความสามารถในการสังหารสัตว์อสูรเหล่านั้น ยังไม่พอหรอก เมื่อหลิวหยวนและหลิงจื้อเนี่ยได้ยินก็หันไปมองเหมือนกัน หลายคนก็บ่นอยู่ในใจ พวกเขาสงสัยถึงความแข็งแกร่งหลินตง แต่ในความคิดพวกเขาความสามารถของคนผู้นี้ ยังห่างไกลจากระดับเนียนผาตัวจริงอยู่บ้าง ไกลๆกันหาวหยุนและหวูมัวนั้น ก็โฉบออกไปมองอย่างแปลกใจกับชายคนนั้น ก่อนพวกเขาจะเริ่มใช้ความคิด ทั้งคู่รู้ว่าหลินตงนั้นมีขุมพลังเจ้าห่าวระยะปลายสุดจริง พวกเขาไม่เข้าใจทำไมหลิวหยวนกับหลิงจือนั้น คิดอะไรกันอยู่แน่ เป็นไปไม่ได้หรอกว่า พวกเขาจะหวังพึ่งจอมยุทธขั้นเจ้าห่าวระยะปลายสุดให้ช่วยนะ พวกเขาจะทำอะไรกัน ห่าวหยุนนั้นถามด้วยความสงสัย อูมัวที่อยู่ข้างนั้นก็พยายามหาเหตุผล ว่าทำไมเขารู้สึกว่าชายคนนี้เนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตา แต่บอกไม่ได้เหมือนกัน บนยอดเขาที่ถูกปิดล้อมไปด้วยหมอกนั้น ร่างมีเสน่ห์ร่างหนึ่งปรากฏ ดวงตาของนางจับจ้องไปยังสถานการณ์ที่นอกหุบเขานั้น ก่อนจะมองไปที่หลินตงที่เป็นจุดสนใจของทุกคน นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนหลินตงนั้นรู้สึกแปลกใจกับการเปลี่ยนแปลงนั้น เมื่อเขาเห็นสายตามากมายต่างมองมาที่เขาหลินตงพวกเราทุกคนมาจากเมืองหยาง ถ้าเราเลือกจะร่วมมือกัน เราอาจจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้บ้าง พอเห็นว่าหลินตงมองมาหาเขานั้นหลิวหยวนก็รีบพูดขึ้นมาทันที การกระทำเขาเป็นไปตามสัญชาตญาณ เขารู้สึกเสมอว่าหลินตงนั้นซ่อนความแข็งแกร่งแท้จริงเอาไว้ และตอนนี้พวกเขาชนกับปัญหาแล้ว ถ้าลองคิดแล้วคิดอีกหลินตงนับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ในการช่วยพวกเขาเผชิญหน้ากับแคว้นระดับสูงทั้งสองแคว้นนั้น ต่อให้พลังฝีมือภายนอกของหลินตงจะดูว่าอ่อนแอกว่าก็ตาม แต่พลังต่อสู้นั้นน่าจะแข็งแกร่งกว่านี้สำหรับสถานการณ์ตอนนี้ถึงแม้หลิวหยวนเนี่ยจะไม่ค่อยพอใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากขอความช่วยเหลือจากหลินตงแล้ว เมื่อหลินจื้อได้ยินคำพูดของหลิวหยวนนั้นท่าทีประหลาดใจก็ปรากฏ อีกฝ่ายเชื่อจริงๆหรือว่าหลินตงบีบให้แคว้นทั้งสองเนี่ยยอมให้ถอยได้ หลินตงเนี่ยนิ่งไปมองไปที่ชายชุดขาวและชุดดำนั้น ที่กำลังปลดปล่อยกลิ่นอายกดดัน เขารู้สึกประหลาดใจเหมือนกัน ที่ความแข็งแกร่งของกลุ่มที่ถูกดึงดูดมาหุบเขาเรเอียนนั้น มีแรงกดดัน รวมไปถึงมาจากแคว้นระดับสูงถึงสองแคว้นด้วย นอกจากนี้ถ้าจอมยุทธแคว้นทั้งสองเนี่ยพุ่งเป้ามาที่เขา เขาต้องลำบากแน่นอน เขาตระหนักดีว่าจอมยุทธแคว้นทั้งสองนั้นค้นหากุญแจความลับโบราณ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรออกไประหว่างการต่อสู้ชิงกุญแจความลับโบราณจะเกิดขึ้นในไม่ช้าเขาต้องปะทะกับพวกนี้แน่นอน หากจอมยุทธจากเมืองหยางถูกแคว้นระดับสูงนั้นข่มขู่จนถอยไปหมดเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับจอมยุทธจากแคว้นระดับสูงทั้งสองนั้นแบบนี้เขาจะลำบากดังนั้นถ้าเขาให้คนจากเมืองหยางคอยสกัดคนเหล่านี้เอาไว้หลินตงจะมีโอกาสดีในการชิงกุญแจแห่งความลับมากขึ้นหลินตงเงียบรอบตัวเขามั่วเทียและคนอื่นก็มองมาที่เขาด้วยความประหลาดใจบุคคลที่มีอิทธิพลในหมู่จอมยุทธเมืองหยางโดยไม่รู้ตัวถ้าพูดกันตามจริงอิทธิพลของหลินตงนั้นเทียบเท่ากับคนอย่างหลิวหยวนเลยทีเดียวก็ว่าได้แล้วแต่เขาแค่ไม่ได้สนใจเท่านั้นเอง ดวงตานับไม่ถ้วนยังคงจับจ้องไปยังหลินตงพวกเขาเองไม่อยากกลับบ้านมือเปล่าทว่าภายใต้แรงกดดันของแคว้นระดับสูงทั้งสอง พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น และตอนนี้จอมยุทธหลายคนเองก็เริ่มสิ้นหวังแต่พวกเขายังคงมีความหวังแบบริบหรี่มากๆนั่นคือปฏิกิริยาของหลินตงว่าเขาจะเลือกแบบไหนกันและพวกเขายังหวังพึ่งปาฏิหาริย์และความสามารถของหลินตงด้วย บรรยากาศตอนนี้ตึงเครียดและกดดันมากหลินตงค่อยๆเนี่ยคลายความตึงเครียดลงเขาก้าวเท้าออกมาจากเซียวเหยียนทะยานไปด้านหน้า ตอนนี้จอมยุทธในเมืองหยางเกิดการเคลื่อนไหวแล้วพวกเขาเองก็หวังพึ่งปาฏิหาริย์อยู่นั่นแหละแต่บางคนคิดว่าต่อให้หลินตงยื่นมือทุกอย่างก็จะไม่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ยังคงโหดร้ายเหมือนเดิมพวกเจ้าสองคนไว้ใจข้าไหมหลินตงหันไปถามหลิวหยวนกับหลิงจื้อเมื่อได้ยินคำถามนั้นหลิวหยวนกับหลิงจื้ออึ้งไปก่อนมองหน้ากันและตอบทันทีเอาละเจ้ามีแผนว่ายังไง เดิมพันสิอย่างน้อยข้ามีโอกาสชนะ5ส่วนเสียงหลินตงพูดขึ้น5ส่วนหรือ แม้พวกเขาจะไม่รู้ว่าหลินตงเนี่ยวางแผนอะไรไว้แต่การเดิมพันครั้งนี้เนี่ยหลิวหยวนกับหลิงจือนั้นอัตรานับว่าพอได้อยู่หากพวกเขายังยั่วยุอีกฝ่ายต่อแล้วก็ได้เปิดศึกโจมตีดุเดือดขึ้นแน่ มาถึงขั้นนี้แล้วถ้าน้องหลินตงว่าไงก็ทำตามนั้นเลยแล้วกัน หลิวหยวนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมา ไม่เป็นการฉลาดเลยที่จะดึงเรื่องนี้เนี่ยให้ยืดยาวต่อไปถ้าสามารถจัดการได้เร็วเท่าไหร่ก่อนเวลากลางคืนพวกเขาก็จะมีโอกาสรอดขึ้นหลิงจื้อยืนข้างๆทำเพียงแค่พยักหน้าเท่านั้น พอทั้งสองเนี่ยตกลงหลินตงก็ไม่รอช้าและภายใต้สายตามากมายของผู้คนนั้นเขาก็ก้าวไปดวงตามองไปยังชายทั้งสองคนที่รออยู่บนฟ้านั้นแต่เขายังรู้สึกถึงพลังกดดันจางๆดูเหมือนว่าระดับเนียนผาเนี่ยจะแข็งแกร่งจริงๆพวกเจ้าสองคนเป็นจอมยุทธที่มีชื่อแท้จริงแต่นั่นก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จอมยุทธจากเมืองหยางของเราจะหันหลังจากไปดังนั้นข้าอยากเสนอการเดิมพันกับพวกเจ้า เสียงหลินตงดังขึ้น ดูเหมือนเจ้าจะไม่มีคุณสมบัติพอจะเดิมพันกับพวกข้านะฮาวหยุนยิ้ม จอมยุทธจากแคว้นระดับสูงสองแคว้นร่วมมือกันก็นับว่าทรงพลังอย่างมากแต่เชื่อข้าเถอะสุนัขจนตอกก็สามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ ขณะที่กระต่ายสิ้นหวังก็หันมาแว้งกัดได้เหมือนกัน พวกข้าเดินทางอย่างยากลำบากกว่าจะมาถึงตรงนี้ หากเจ้าใช้กำลังบังคับกันจริงๆ ก็อาจจะประสบผลทว่านั่นเจ้าก็ต้องยอมจ่ายด้วยราคาที่แพงไม่น้อย ในเมื่อหุบเขาเลยเหยียนดึงดูดพวกเจ้ามาได้ ใครจะรู้ว่าจะมีแคว้นอื่นซ่อนตัวอยู่ภายในนี้อีกหรือไม่ ถ้าพวกเจ้าพบกับความเสียหาย อาจไม่เป็นผลดีก็ได้ เสียงหลินตงสงบนิ่ง ไม่มีความหวาดกลัวต่อเสียงของหาวหยุนเลย เมื่อได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายนั้นหาวหยุนกับวูมัวเนี่ยถึงขนาดต้องเริ่มใช้ความคิด สายตาพวกเขามองกวาดไปทั่วเทือกเขานั้น ที่ล้อมรอบหุบเขาเลยเหยียน เป็นอย่างที่หลินตงพูด พวกเขาก็กลัวเหมือนกันว่าจะมีนักล่าที่แอบซ่อนอยู่ และรอจังหวะที่พวกเขาบาดเจ็บ และทำการยึดเหยื่อของพวกเขาไป พูดถึงเดิมพันครั้งนี้ฮาวหยุนนั้น มองกับวูมั่วพร้อมกับพูดออกมา เมื่อได้ยินอีกฝ่ายเนี่ยเกิดอาการลังเลหลินตงก็ยิ้มแบบมีเรสนัยหลังจากนั้นก็วาดเป็นวงกลมประมาณ3จัง ไม่ใช่เดิมพันซับซ้อนหรอก พวกเจ้าคนหนึ่งยืนอยู่ในวงกลม แล้วรับกระบวนท่าข้าหนึ่งครั้ง หากเจ้าถูกซัดออกมาจากวงกลมข้าก็ชนะ หรือไม่เจ้าก็ชนะหลินตงก็พูดออกมาตรงๆ อย่างที่ไม่มีอะไรผิดปกติทำให้เกิดความปั่นป่วน เรียกว่าถึงขั้นถล่มทลายทีเดียว นั่นเป็นเพราะหลังจากเขาพูดจบ เสียงตกใจจากหมู่จอมยุทธเมืองหยาง ทุกคนจ้องอย่างที่เขาตกใจ ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยตกใจกับวิธีการของเขามาก ลองจินตนาการตามสิว่ามันจะไร้สาระและโง่เง่าขนาดไหน ให้จอมยุทธขุมพลังเจ้าห่าวระยะปลายสุด ต่อสู้กับขุมพลังเนียนผาเนี่ยนะ โดยการที่อีกฝ่ายเนี่ยต้องรับการโจมตีหนึ่งกระบวนท่า และสามารถยืนอยู่ในวงกลมได้ก็ชนะ ถ้ายืนไม่ได้ก็แพ้ แม้พวกเขาจะมั่นใจในตัวหลินตง แต่นี่มันเกินไปหน่อยเปล่า พวกนั้นเป็นจอมยุทธระดับเนียนผานะเว้ย ขนาดต่อให้เป็นหลิวหยวนเนี่ยหรือหลิงจื้อยังไม่กล้าเดิมพันแบบนี้เลย ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นหลิวหยวนกับหลิงจื้อเนี่ยตกใจเหมือนกัน เมื่อได้ยินข้อเสนอนั้น ความคิดแรกที่พวกเขาเนี่ยคิดก็คือ เจ้านี่ใช่คนจริงๆป่ะเนี่ยหลิงจื้อเนี่ยถึงกับตาดำแทบจะถลนออกมาเลย ส่วนทางด้านหลิวหยวนนั้นก็คิดอยู่ครู่หนึ่งก็หมดคำพูดเหมือนกัน เขายกวิธีนี้ขึ้นมา ก็ดูกันหน่อยนะ จะเป็นยังไง ตอนนี้หลิวหยวนทำใจแข็งพูดใหม่ เพราะเขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ดึงหลินตงเข้ามา ดังนั้นตอนนี้เขาก็หวังพึ่งปาฏิหาริย์เหมือนกัน ฮ่าฮ่าน่าสนใจหาวหยุนหมูมัวในที่รอยอยู่นั้น คิดอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากคืนสติแล้วก็มองหลินตงพร้อมกับหัวเราะการเดินพันแบบนี้น่าตลกจริงๆ ตกลง พวกเจ้าตัดสินใจว่าใครจะประลองกับข้า ต้องบอกว่าคนอย่างหลินตงเนี่ยไม่สนใจสายตาเหยียดหยามอยู่แล้ว เขามองไปยังจอมยุทธทั้งสองคนที่เป็นตัวละครหลักตอนนี้ ข้าเอง หาวหยุนเองก็มีสีหน้าเยาะเย้ยเขาหันไปทางหวูมัว แล้วพอหวูมัวบอกโอเค ได้จัดการเลย เขาไม่ได้ยืนในวงกลมนั้น แต่เขายืนนอกวงกลม ยืนด้วยความยโสโอหัง ข้าไม่จำเป็นต้องเข้าไปในวงกลม ข้าจะยืนตรงนี้ หากเจ้าโจมตีจนข้าเนี่ยขยับได้ จอมยุทธเมืองหยางเข้าไปในหุบเขาเรยเหยียนได้ตามสบาย แต่ถ้าเจ้าพลาดก็ไสหัวกลับไปทันที ไม่เช่นนั้นพวกข้าจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีเด็ดขาด ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะเข้าใจอะไรที่ดีสุดสำหรับตัวเองนะ ดวงอาทิตย์ตอนนี้ราวกับสีเลือด แสงสว่างที่นอกหุบเขาเลยเหยียนนั้น ขณะเดียวกันคำพูดหาวหยุนนั้นก็ราวกับทำให้อุณหภูมิบริเวณนี้ลดลง หาวหยุนนั้นก็ลอยตัวมือไพล่หลังเวลาเดียวกันกลิ่นอายก็ทำให้คนที่เห็นต้องแอบถอนหายใจดูเหมือนว่าจอมยุทธระดับเนียนผาจะเป็นคนพิเศษจริงๆเดิมพันที่เริ่มต้นทันทีหาวหยุนก็รับคำท้าสำหรับคนเมืองหยางตอนนี้หลายคนนั้นเกิดความในยอมแพ้ไปแล้ว ความคิดพวกเขาการเดิมพันนี้ก็เหมือนฆ่าเวลาเท่านั้นแม้หลินตงทำให้พวกเขาประหลาดใจกับการสังหารสัตว์อสูรขุมพลังครึ่งก้าวบรรลุระดับเนียนผาแต่มันโชคร้ายตรงที่ความต่างของระดับครึ่งก้าวบรรลุระดับเนียนผานั้นกับระดับเนียนผาตัวจริงเนี่ยมันแข็งแกร่งต่างกันมาก รินจื้อกับริวหยวนเองก็มองหน้ากันก่อนถอนหายใจตอนนี้พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วหากรินตงแพ้การพนันพวกเขาก็ต้องกลับไปนึกถึงจุดนี้ความรู้สึกไม่เต็มใจก็ปรากฏบนใบหน้าพวกเขา อันที่จริงริวหยวนรู้สึกเสียใจด้วยถ้าเขารู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เขาไม่ทำการดึงหลินตงเข้ามาก็ดี ไม่ว่าพวกเขาจะรู้สึกแบบไหนพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่ยืนเงียบๆและรอผลสรุปในตอนท้ายเท่านั้น จังหวะที่หาวอยู่เนี่ยเดินออกมาดวงตาหลินตงนั้นก็มองไปที่นั้น ขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจความวุ่นวาย เนื่องจากเขาไม่ได้สนใจข้อสงสัยหลายคนเหตุผลข้อเดียวที่เขายื่นมือเข้าแทรกเพราะเขาต้องการจอมยุทธเมืองอย่างนั้นสร้างความกระโดนและดึงดูดเจ้าพวกนี้เอาไว้เพื่อให้เขาประสบความสำเร็จในวัตถุประสงค์ในการมา ขึ้นอยู่กับความสามารถของขั้นหาวระยะปลายสุดของเจ้าข้าอยากรู้ว่ามีคุณสมบัติอะไรถึงกล้ามาพนันไม่ว่ายังไงไม่ว่าผลจะเป็นแบบไหนความกล้าของเจ้าก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ฮาวยุนพูดขึ้นขณะมองไปที่หลินตงเขาเห็นการพนันนี้เป็นแค่เพียงเรื่องตลกเท่านั้น ใบหน้าหลินตงกลับสงบเนื่องจากเขาไม่ได้รู้สึกเลย หลังจากมองไปที่ฮาวยุน เขานั้นผลักดันขึ้นหยวนในร่ายถึงขีดสุดขณะเดียวกันพลังกลืนกินก็พังพูออกมามิหนำซ้ำคลื่นหยวนทั่วบริเวณก็พุ่งผ่านพวกมันรวมกันอยู่ที่ศีรษะหลินตง ท้องฟ้าถึงขนาดเริ่มมืดลงเขาเห็นคลื่นหยวนในธรรมชาติแสดงสัญลักษณ์ผิดปกติใบหน้ายอมแพ้ของคนเมืองหยางก็เริ่มเปลี่ยนไป เขามีฝีมือจริงๆความตกตะลึงนั้นปรากฏในดวงตาหาวหยุนเหมือนกัน มีเพียงจอมยุทธระดับเนียนผาที่สามารถดึงคลื่นหยวนจากฟ้าดินได้แต่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าจอมยุทธขั้นหาวระยะปลายนั้นอย่างหลินตงจะสามารถทำได้ดูเหมือนว่าทักษะวิชาที่ฝ่ายใช้จะมีความแข็งแกร่งไม่น้อยหน้าเหมือนกัน คลื่นหยวนที่ทรงพลังนั้นละลายกาถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างหลินตงก่อนพวกมันจะก่อตัวกลายเป็นลำแสงพุ่งออกมาจากขัวหลินตง เสาแสงนั้นดูเหมือนจะฉีกท้องฟ้าได้เลยทีเดียว ฉายประกายเจิดจ้าตอนนี้หลินตงทำการรวบรวมพลังแล้วต่อไปหลินตงจะทำการโจมตีโอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าเรามาดูกันดีกว่าว่าผลสรุปจะเป็นแบบไหนนะเฮ้เจอแบบนี้อีกแล้วหลายคนแน่นอนว่าบ่นแน่นอนคำพูดที่ได้ยินประจำจบแบบละครไทยอีกแล้วนะพี่ แต่ถ้าเกิดไปต่อเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปจบกลางคันดังนั้นเอาจบตรงนี้รอบหน้าก็ได้จบแบบชัดเจนไปเลย